วันนี้จะทำน้ำราดหน้านะคะ เอ่อ วันนี้เราใส่บรอกโคลีเนาะ ก็เมื่อวานนี้ทำไปแล้วแต่ว่ามันเป็นเมนูเหลือตู้เย็นวันนี้ก็เลยคิดว่าอยากกินก็เลยมาทำอีกนะคะเพื่อนๆ โอเค ก็วันนี้คือฉันไม่ชอบผัดเส้นเนาะ ฉันก็จะทำประมาณนี้โอเค รสจัดจ้านนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ จะใส่ เกลือนะคะ จะรสจัดนิดนึง น้ำตาลด้วยนะ เพื่อทำให้รสมันกลมกล่อมเนาะ โอเค สุกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเลยนะคะเพื่อน ฉันก็เติมเอานี่เลย เหลือที่ไว้ให้ผักนิดนึงนะคะ คือผักบรอกโคลีที่เราจะใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ลงไปเนาะ เดี๋ยวรอให้ผัก เอ่อ ให้เดือดลงนิดนึง เอ่อ ให้มันเดือดนิดนึงนะคะ หม้อ แล้วเราจะใส่อันนี้ เพราะมันเป็นค่อนข้างแบบเหมือน slow cooker เนาะ ก็แบบมันเดือดนะช้าว่างั้นเถอะ เออ โอเค รู้สึกว่าจะล้นไปนิดนะ จะบอกว่าเพื่อนๆ เวลาทำกับข้าวนะ เพื่อนบ้านข้างล่างรู้สึกว่าจะ โขกป๊กป๊กเป๊กเป๊ก กูไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรโขกป๊กป๊กเป๊กเป๊ก ทุ่มน้ำหนักด้วยอะไรเหมือนประมาณทุ่มน้ำหนัก ก็ไม่รู้เสียง โอเค เวลาล้างจานทำกับข้าวทุกครั้ง โอเค เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร โอเค นี่ก็เล่าสู่กันฟังเนาะเพื่อน คือทุ่มทุ่มตลอด กูก็งงว่าเขาทำอะไรของเขาวะ ยกน้ำหนักก็น่าจะไปยิมหรือว่าอะไรแบบนี้ไหมวะ คือแบบ ทำไมเขาต้องแบบป๊กป๊กเป๊กเป๊กวะ กูไม่เข้าใจแบบ เออ แบบงงมาก นี่ก็แบบ นี่ทำในหม้อนี้คือง่ายว่างั้นเถอะ เออ ถ้าทำที่เตาก็เดี๋ยวกูกลัวเจอด่าเพราะว่า ตัวนางอยู่ไหมล่ะ หมูขี่นะไหมล่ะ อืม กำลังเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวใกล้จะได้ใส่แป้งละ ที่นี่มีแป้งนะคะตลก เดี๋ยวให้ดูแป้ง นะคะ แป้งของเรา ฉันก็เอาอันนี้เนี่ยคน โอเค แป้งของเรานะคะ และนี่คือเส้นของเราที่เราไม่ผัด โอเค เราก็จะประมาณนี้
คือว่าเราเน้นปริมาณเรา เน้นปริมาณ น้ำราดหน้ายังเหลือตลก เดี๋ยวให้ดู เน้นที่ประมาณเอ่อปริมาณเพื่อนโอเค ได้ประมาณสองสามจานโอเค คำ โอเคกินได้